ก่อนสิเฮ็ดสวนเราก็ต้องใส่รองเท้าบูทเด้อค่ะ รองเท้าบูทคู่นี้ก็ซื้อมาเพื่อเกษียณโดยเฉพาะเด้อค่ะ เพื่อการไปสวนไปไร่ไปนา ใหม่เอี่ยม มื้อนี้สิเป็นการใส่รองเท้าบูทเทื่อแรก น่าฮักน่าฮักเด้ ที่จริงอยากได้สีชมพูเด้ แต่ว่ามันได้สีฟ้า สีชมพูมันมีแต่คู่น้อยๆ ใส่บ่ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาใส่กันเนาะ นี่ แจ๋วเลย โอ้ คู่ใหญ่แท้ อ้าว พร้อมค่ะ นี่ก็ถุงมืออีกค่ะ ถุงมือซื้อมาสองกล่องเด้นี่ สั่งจากช้อปปี้มาสองกล่อง เพื่อเฮ็ดสวนโดยเฉพาะหลังเกษียณ นี่ ใส่ไปเลย คู่มือ ถุงมือเรามีเยอะ อันนี้ร้านเสริมสวยน้อง ร้านเสริมสวยเพิ่นสั่งซื้อทางช้อปปี้ให้ เพิ่นว่า อันนี้แหละ เพจนี่แหละ ยี่ห้อนี้แหละ สีนี่แหละ มันดี มันเหนียวนี่นะคะ มันบ่ขาดง่าย มาเบิ่งกันค่ะ สิขาดง่ายบ่ บ่ใส่ถุงมือบ่ได้เด้อค่ะ เชื้อโรคมันหลายซุมื้อนี้ ทั้งอีกอย่างหนึ่งก็ย้านขี้ดินเข้าเล็บนะ พร้อมค่ะ
ทำอะไร โอ้ย ฝุ่นเข้าจมูก ไม่เอาลูก ฝุ่น ฝุ่น ไม่ต้องไปกวาด เข้าจมูก โอ้ นั่นแหละ เดี๋ยวก็เป็นหวัดนะ
สิปลูกใหม่เด้
เข้าจมูก แล้วมันหวัด มันไม่หาย ไปกวาดทางนู้น ไปกวาดทางนู้นลูก ไปกวาดทางนู้น
แม่ฝน แม่ฝน แม่ฝนโทรมา ไปเร็วๆ ไปรับสาย คุณ ลูกสาวกับ
ทำไมเหรอ มาคุยกับแม่เร็ว
กล้องวงจรปิดมาทักทายลูกชายเพิ่น ไปแม่ แม่โอ ไปรับสาย
มาเร็วล่ะ มาคุยกับแม่เร็ว ไปกวาดทำไมมันเข้าจมูก เออ โอ้ ทำสะอาดแม่ฝน มาลูกมา มาคุยกับแม่เร็วๆ อุ้ย บ่สนใจเลย หวัดที่สุด มา มา มาคุยกับแม่ฝน แม่ฝนโทรมา
วันนี้เด็กไม่กินข้าวแม่ฝนเอ้ย
แม่ฝนโทรมากำลังขยันอยู่ไปกวาดอยู่กับพี่ออน
ยายออนปลูกผัก
ปลูกผัก
เออยายออนปลูกผักครับ
มาคุยกับแม่เร็ว
มาเข้ากล้องกับยายมาเดี๋ยวมาเข้ากล้องเดินมาตรงนี้ เดินมาตรงนี้กล้องจะเห็นอย่าไปจับกล้องยายนะโอเคกล้องจะล้ม
แล้วก็ตัวนี้ล่ะ
เอออย่าไปกดค่ะ
ทำไม
เอามันก็ดับสิ
ให้มาคุยกับแม่
อยากปลูกผักเหรอหรือว่าอยากออกกล้อง
อยากปลูก
เออไปซื้อกะหล่ำปีให้ยายออนปะรถพุ่มพวงมาแล้วครับรถพุ่มพวงมาแล้ว รถพุ่มพวงกลับมาพอดีไปซื้อผักก่อนมา เอากะหล่ำปลีครับ กับผักกาดดอกครับ
กะหล่ำปี
ผักกาดดอกก็ซื้อให้นะ
เร็วเร็วเร็วเข้ามาเข้ามาลูก
กวางตุ้งกวางตุ้งไม่มีครับวันนี้
ผักกาดดอกมีบอผักกาดไอ้กะหล่ำดอกอ่ะ
บ่ครับบ่มีครับ
บ่มีติ
มีแต่กะหล่ำธรรมดา
เออ มา ปลูกต่อไป มาทำความสะอาดต่อนะคะ <laughs>
เข้ามาลูกเข้ามา ผมไปกวาดมันเข้าจมูกแล้ว
โอ้เสียมกับใหญ่แห้งอยู่ดิ เดี๋ยวไปหาเสียมน้อยๆมาอยู่
เอาโอ้โอ้เอาไปให้ยายช่วยไป โอ้
อันนี้เอาออกก่อน โอ้ย ปลูกอีตูเอาออกก่อน มันแห้งมันตายเหรอ ปลูกเสริมอ่ะ พู้น ตากับหลานเพิ่นก็พากันไปใส่บาตรมาแล้ว ยายเฮ็ดสวนผัก อะไรนะคะ เออ หลานก็อยากมาซอยพู้นน่ะ โอ้ย อย่ามาซอยยายเถาะ ขาตั้งกล้องยายสิพัง
มา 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 มากินไหม กินต่อ
โอ้ โอ้ อะไร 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 จะทำอะไร งูนะนี่ งูมันเลื้อยเข้ามา มันรกนะนี่ ยายทวดบอก ไป ออกไปก่อนไป
ยายออนทำไมต้องเอานี้มาด้วย
เอาอะไรคะ
เอานี้มาด้วย
เสียมเหรอ
เสียม
อ๋อ มาขุดหญ้านะ
ขุดหญ้า เห็นงูก็เสียบเลย
ใช่ เห็นงูก็จะขุดฝังงูเลย กลัวไง ไป
ขวาดิน
ค่ะ เก็บหญ้าไปเลยเก็บหญ้าไปทิ้งเลยค่ะลูกอย่าชนกล้องนะคะ กล้องยายจะล้มจะแตก
เก็บได้แล้ว
เออเก็บหญ้าไปเลยค่ะ ไปใส่ถุงมือก่อนค่ะเมลิออยจะติดมือไปไปใส่ถุงมือสีเขียวในกล่องแบบยายนี่ไป
ได้ ถุงมือ โอเคเราจะใส่เงินแล้ว
ได้ไป ตาใส่ถุงมือให้หลานหน่อยครับ
เดี๋ยวจะให้นะ เราจะใส่ ใส่ถุงมือใส่ด้ามไหนนะ
เออ หอยเยอะมาก
มือเล็ก มือใหญ่ กินด้วยมากินด้วย
เออได้แล้ว
ยายก็เอาต้นอันนี้ออกด้วยมันตายแล้วลีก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 
ยังอีก
เข้าไปลูกมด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 
โอ้ใส่บูทแล้วใช่ไหมครับ
ออกมาออกมาลูก ออกมา
วันนี้มาตัดให้ยายนะตาตัดแถวนี้ ให้ตามาตัดหญ้าแถวนี้ออก
ออกมาลูกออกมา มันเต็มเลยมุดมุด
เขาใส่บูทอยู่เขาใส่บูทอยู่แม่อย่าเพิ่งเอาไปทิ้ง สิเก็บเอาอยู่
นี่ลูก ไปหา เข้าไปลูกอย่าเข้าไปมดมด
เออ เฮ้ยมดอะไรเธอจะรู้
เออไปเอาออกไปออกไป อุ้ย ต้นนี้คือน้ำท่วม
ไหน
นี่ต้นนี้น้ำท่วม
ไหน
นี่ นี่ โอ้น้ำขัง เดี๋ยวยายเข้าไปก่อน
ถอยออกมาลูกมด
ยายจะเข้ามาสะสางมันก่อน
มดมดมด
เออทำยากเยอะเกิน ทำยากเลย
มันเข้าไปแล้วมันกัดเอาลูกกัดแล้วมันเป็นแผล
ยายออกไปแล้วผม
โอ้
มากินไปกินอะไรเดี๋ยวไปอาบน้ำไปโรงเรียนแล้วนี่ไป
ถุงมือต้องใส่สองข้างค่ะลูก
ทำไมเรายังแต่ข้างเดียวอ่ะ
ดู
เออ แม่ช่วยจริงจังเลย
ต้องจะเห็นตรงนี้ข้าง
ช่วยกินเลยกินเลย เดี๋ยว หมดยังเนี่ยเคี้ยวหมดยังกินกินกินเลย
วันนี้น้ำขัง โอ้
กินเร็วๆเคี้ยวก่อนเยอะๆตาไม่มีมือถือ นี่เคี้ยวกินก่อน
เองเลย
เคี้ยวหมดยัง
อร่อย
เออสองมือเลยช่วยคุณยาย
เออ ให้มาหายอน
พอแล้วพอแล้วพอแล้วข้างในงูงูงูเอาแค่นั้นพอ เอาตรงนั้นสะอาดก็พอแล้วปะ
ตรงนี้
ครับผม
ใส่นี่ก็ได้
อ่ะเก็บไปสิ เก็บไปสิย่าหนูน่ะยกออกไป
นี่เหรอ
ครับผมเอาออกไป ยกถังออกไปเลยนี่ยกยกยก
ทางไหน
เนี่ยถังหญ้าเนี่ยออกไปเลย
ทางได้
ยกออกไปนี่เอาไปเก็บเนี่ย
ไม่ได้
เออเอาไปทิ้งนู่นใกล้ๆนี่ โอ้เก่งมากครับผมเอาไปทิ้งนู่นเด้อเอาไปทิ้งนู่นเด้อหลุมขยะนู่น พอแล้วโอ้โอ้โอ้พอแล้ว อ่ะนี่มาเก็บแถวนี้อ่ะพอแล้วพอแล้วมาเก็บแถวนี้ข้างหน้าเดี๋ยวยายจะโยนมาให้ เดี๋ยวยายเป็นคนทำแล้วยายโยนมาให้นะครับแล้วโอ้ก็เก็บนะครับ ยายจะโยนมาให้นะ
ต้นมาให้
เออ เดี๋ยวยายโยนหญ้ามาให้โอ้โอ้ก็เก็บไปทิ้งต่อนะคะ
อย่ามาขึ้นเร็ว ได้
โอ้ไม่ต้องเข้ามาหรอกมันรกมาก
พอแล้ว เดี๋ยวโอ้ไปนะ
เออไปแล้วมาเอาใหม่ก็ได้นะครับ
มันมีมดได้ลูกรีบออกมามดขึ้น มดเต็มเลยอยู่ตรงนั้นมา โอ้ มดมดมด
ไปเดี๋ยวออน จะมาใส่โอ้ได้
เอาไปทิ้งเลยครับยายโยนออกไปให้แล้วครับโอ้ยหลานของคุณยายเก่งมาก
อย่าไปเก็บลูกอย่าไปเก็บ เดี๋ยวมดกัด
แม่เขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำเถอะอยู่เฉยๆต้องมาห้ามเด็ก
เด็กเขาก็ ฟังรู้เรื่อง
เออ มาเก็บอีกนะครับเยอะแยะเลยครับ เอ้ยผักยายจะงามก็บาทนี้แหละหลานมาช่วยยาย
เก่งใช่ปะ ไม่เก่งใช่ปะ
เก่งมากเลยเนาะคุณตาเนาะ
โอ้ คนเก่ง
เป็นเด็กมีเหตุผลมากเลยนะเนี่ย สมกับที่ยายออนเขียนให้คุณครูอยู่นะ
นี่มา
เลยนี่ระวังแก้วเอาแก้วไปทิ้งด้วยระวังแก้วบาด
โอ้ยเก่งด้วย อืม โอ้ยทิ้งใส่ตะกร้าหน่อยลูก น้ำไหม
อ่ะ ใต้ขิง ใต้ขิงต้นหนึ่งจะขยายพันธุ์
มันเยอะ พอแล้วลูกพอ
ไปให้หมดนะคะ ใต้ขิงต้นที่สอง ต้นที่สาม เก่งมากเลยเอาใส่ถุงมือใส่ถุงมืออย่าให้หลุดใส่เข้าไปแน่นๆวางซะก่อนวางซะก่อน มาคุณยายใส่ให้เอาถอยถอยถอยไปชนอันนี้
เพื่อยออน
ไปคุยกับแม่เลย
อ่ะ เอานิ้วโป้งใส่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
คุยกับแม่ฝนไป
นี่นิ้วโป้งมันต้องมาอยู่ทางนี้อ่ะนิ้วโป้งอ่ะ นี่เอานิ้วโป้งใส่ เออเอานิ้วชี้ใส่ ไปอ่ะเก่งเก่ง เก่ง เก่งครับเก่ง โอ้เห็นหอดนม
อีกไหม อีกไหม
ค่ะ พี่โอนก็เอา
พี่ออน
ค่ะ
พี่โอ้เห็นหนอนไหมตรงนั้นนะ
ค่ะ
พี่โอ้เห็นหนอนตรงนั้น
เออ
หนอนแล้วก็งู เราอยากไปตรงนั้น
ใกล้จะเสร็จแล้ว
โอ้ย
ไปเอาไปครับ
ถุงมือโอ้ยอยากใส่ถุงมือข้างเดียว
อย่าใส่ข้างเดียวไม่ได้เมลิออยเมลิออยต้องสองข้าง
ทำไมอ่ะ
จริงๆยายยังใส่เลยนี่ มันจะเป็นเมลิออนเชื้อโรค
ไหนนี่ปาก
คุณจ้าใส่ให้หน่อย
เออเดี๋ยวใส่กินก่อน หมดเลยโอ้ยเก่งมากเดี๋ยวตาใส่ให้ทีนี้ ตาว่าล้างมือดีกว่ามานั่งกินนะ พอแล้ว
ไม่เอาทำอีกนะ
ดึงยากไม่ใช่ไปดึงอย่างนั้น
โอ้
ยายถอนให้แล้วไปทิ้งไป แล้วมันจะถูกจมูกยายพอแล้วพอแล้วไม่ต้องไปทำแบบนั้นมันไม่ออกหรอกมานี่ ยายโยนไปแล้วเอาไปทิ้งไป เอาหญ้าออกทำความสะอาดแล้วก็สิ สวยงามแบบนี้แหละจ้า นี่เห็นไหมปลูก ทำความสะอาดอันนี้มันห่างกับเสริมเข้าไปใหม่ นี่ โอ้มาเบิ่งทางนี้บาดนี้ นี่ทางนี้จากกระถางที่แบบว่าหกๆเนี่ย ก็ปลูกใหม่คือกัน ปลูกต้นหอมผักบัวเลย ขิง ใบกะเพรา ก็ลงใหม่เด้นี่ ส่วนว่าหญ้าทั้งขอบหัวมันหกๆนี่ก็ใส่คุณตาเพิ่นตัดเด้นี่ เดี๋ยวใส่เพิ่นตัดให้ เอาเครื่องตัดหญ้าตัด